เบิ่งจ้าพี่น้อง พี่น้อง ข่อยมาเห็นเห็ดอีหยังจ้านี่ ดอกใหญ่ๆ เบ้อเร่อเบ้อร่านี่ค่ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง อุ๊ย หนามราสเบอร์รี่นี่ มันเป็นหนามอยู่ป่านี่เนาะจ้า เบิ่งนี่จ้าพี่น้อง มาโพดมาโพดให้ดอกใหญ่โพดใหญ่โพดค่ะ เป็นเงาๆ เลยค่ะ โอ้ เบิ่งจ้าพี่น้อง เงานี่มีสองดอกค่ะ มีฮอยอันแนวกัดกินจ้าพี่น้อง นี่ดอก อุ้ย หอม แกะออกมาแล้วหอมค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งจ้า ดอกนี่ อู้ มันเป็นเห็ดขอนหรือเปล่าจ้าพี่น้อง มันอยู่ขอนไม้นะคะ มันเป็นเห็ดอีหยังค่ะ มาดอกใหญ่แท้ นี่ค่ะ อยู่ขอนไม้จ้า อุ๊ย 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 นี่ค่ะ พี่น้อง มันเกิดจากขอนไม้นะจ้ะพี่น้อง อันกลิ่นหอมคือเห็ดขอนบ้านเฮาไหมค่ะพี่น้อง แต่มันดอกใหญ่เนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง ปานบักอะโหลเอาโลด นี่ค่ะ ดอกเขาสิเป็นทำนองนี่จ้า เป็นเห็ดอีหยังค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันกลิ่นหอมหอมค่ะ หอมคือเห็ดขอนบ้านเฮาจ้า มันออกจากอันขอนไม้นี่ค่ะพี่น้อง นี่ขอนไม้นี่จ้า นี่ ขอนไม้ขอนโอ๊กค่ะพี่น้อง นี่จ้า อันดอกซุ่มดอกหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ นี่ซุ่มหนึ่งจ้า ขอนเดียวกันจ้านี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย หนามค่ะ นี่มี อันนี้ก็อันออกจากขอนเดียวกันนี่แหละค่ะนี่ จ้าพี่น้อง โอ้ย เอาออกทีละดอก จ้าพี่น้องเบิ่ง มีอันแนวกัดกินแหว่งๆ เบิ่ง สอยๆ แหว่งไปแล้วจ้า นี่ค่ะ สามดอกใหญ่ๆ จ้า นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย หนาม อุ้ย อยู่ขอนไม้เดียวกันเลย อุ้ย หอม อันหอมเห็ด หอมคือเห็ดหอมบ้าน เห็ดขอนบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องจ้านี่ จ้า พี่น้องว่าเห็ดอีหยังค่ะนี่ มันใหญ่เกิน ยายนงก็เลยบ่ฮู้จักว่ามันเป็นเห็ดขอนหรือเปล่าเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ มันออกจากอันขอนนี่แหละค่ะนี่ ถ้าเป็นเห็ดบ้านเฮายายนงฮู้อยู่ แต่ว่าเห็ดขอนบ้านเพิ่นนี่ ก็คือบ่แน่ใจเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ บ่แน่ใจ นี่ค่ะดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง อุ้ย มันเป็นหนามเนาะจ้ะเนาะ หนามป่าราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่นี่แหละค่ะ อุ้ย โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง มีแนวมากินก่อนแล้วล่ะค่ะนี่ เบิ่งจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งนี่ พุ้นน่ะค่ะ มีแนวมาจ่อกินนี่ค่ะนี่ นี่เขาก็กัดกินไปแล้ว มีทากมีหยังกัดกินไปแล้วจ้า นี่ นี่ฮอยกินไปแล้ว โอ้ย หอมค่ะ หอมห่วยๆ อยู่ แต่เขาดอกใหญ่เกินค่ะ หอมกลิ่นเดียวกันกับเห็ดหอมบ้านเฮาค่ะ เอ้ย เห็ดขอนบ้านเฮาจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ บ่รู้ว่าเห็ดอีหยัง ยายนงก็สิเก็บเอาไปศึกษาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เอาไปเปิดหนังสือเบิ่งอยู่บ้านเนาะจ้ะ นี่จ้ะ มันใหญ่เกินค่ะพี่น้อง บ่มั่นใจ แต่ว่ามีแนวกินอยู่ค่ะ เกิดจากขอนค่ะพี่น้อง ห้าดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ <laughs> นี่จ้ะ ดอกนี่งามขนาดเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง เกิดจากขอนนะคะ ไม่ทราบว่าขอน อันนี้มันเป็นขอนอัน นี่จ้ะ ขอนไม้เนาะจ้ะเนาะ นี่ยาวไปนี่ นี่ขอนไม้ อันขอนไม้โอ๊กล่ะค่ะนี่ นี่ เป็นขอนไม้จ้ะ อ่ะ เห็ดอีหยังก็เก็บไปศึกษาเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง คันว่าซั่น คันบ่อันศึกษาเบิ่ง คันบ่อันนั่นก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ นี่จ้ะ ไปจ้า ย่างต่อค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไปจ้า เอาใส่กะต่าก่อน นี่จ้ะ เข้ามาก็เพิ่งอัน แล้วก็ใส่กะต่าเมือบ้านก่อน <laughs> ไปศึกษาเฮือนเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันเห็ดกินได้หรือกินบ่ได้เนาะจ้า สี่ห้าดอกหนึ่งก็เคิ่งกะต่าแล้วจ้ะพี่น้อง ห้าดอก ห้าดอกหนึ่งก็เคิ่งกะต่าแล้ว ใหญ่โพดใหญ่โพเนาะจ้ะ เห็ดขอนบ้านเพิ่นอิหยังมาใหญ่ฮ้ายแท้ ขาก็บ่ตัดดอก สิเอาไปเบิ่งนำว่ามัน สิเอาไปเปิดหนังสือเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง อันใดสงสัยก็ยายนงก็สิไปเปิดหนังสือเบิ่งเนาะจ้ะ ไปจ้าพี่น้อง ย่างต่อค่ะ ย่างต่อจ้าพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ป่าเห็ดอีกป่าหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ไปจ้า จ้าพี่น้อง อันนี้ยายนงเอาเห็ดมาเปิดหนังสือมาศึกษาอยู่เฮือนอยู่บ้านแล้วจ้าพี่น้อง เปิดหนังสือเบิ่งแล้วก็ให้ท่านสามีอ่านให้เนาะจ้ะเนาะ มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะจ้ะ อันเห็ดต่างแดนเนาะจ้ะ อันนี้คือเห็ดขอนขาวค่ะ สรุปแล้วก็คือเห็ดขอนขาวเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ บ้านเฮาสิเอิ้นเห็ดขอนขาวค่ะพี่น้อง ที่ยายนงเอามานี่ค่ะ ที่มันออกอยู่ขอนนี่ค่ะ นี่ยายนงยังบ่ทันได้ตัดออกเนาะค่ะเนาะ เป็นขอนไม้นี่เนาะจ้ะเนาะ ขอนไม้ ขอนต้นโอ๊กเนาะจ้ะ เสียดายแต่ว่ามันมีหน่อยโพดจ้ะ มันกินได้อยู่เด้จ้ะพี่น้อง สรุปแล้วคือกินได้ คือเป็นเห็ดขอนขาวอเมริกาแล้วค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เสียดายจังเลย มีหน่อยโพด ได้แค่ห้าดอกนี่ล่ะค่ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ได้แค่นี้จ้ะ โอ้ย นี่ได้แค่ห้าดอกใหญ่ๆ นี่ล่ะค่ะนี่ หอมๆ ค่ะพี่น้อง นี่มีแค่นี้จ้ะพี่น้องนี่ ยายนงก็สิบ่กินดอกค่ะ มันหน่อย มันพอกระเทิน มันได้ห้าดอกเองจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ หอมๆ เด้อค่ะพี่น้อง มันพอกระเทิน มันก็คือเห็ดขอนขาวบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเห็ดบ้านเขามันสมบูรณ์เนาะ อากาศมันดี มันก็ใหญ่ ก็ดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าเห็ดขอนขาวเด้อจ้ะเด้อ กินได้ค่ะ เขาการันตีแล้วว่ากินได้ไม่ตายค่ะพี่น้อง <laughs> เขาเปิดหนังสืออ่านเบิ่งเพื่อความมั่นใจแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งแน่ค่ะ ดอกนี้เบิ่งแน่ งามโพดงามโพจ้า นี่ <laughs> นี่เกิดขึ้นมาหอมหอมห่วยๆ เด้อค่ะ ยายนงบ่ตัดตีน เพราะว่าสิเอามาบ้าน เพราะว่ามาเบิ่งอันนำว่ามันจากขอนไม้ขอนหยังเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ค่ะ นี่ได้เคิ่งกะต่าเอาโลดห้าดอกแม่จ้ะพี่น้อง กะต่าน้อยข่อย <laughs> ห้าดอก ห้าดอกเคิ่งกะต่าจ้ะ ดอกใหญ่หลาย ใหญ่โพดใหญ่โพ บักโม่ บักแตง บักพร้าว ค่ะ จ้า ก็สรุปว่าเห็ดนี่กินได้ค่ะพี่น้อง เห็ดขอนขาวเมืองนอก เห็ดขอนขาวอเมริกานี่ค่ะ เขาก็บานไปแล้ว หมดแล้ว บานหมดทุกดอกแล้ว สรุปว่ากินได้เด้อค่ะพี่น้อง การันตีแล้วจ้า ฝรั่งการันตีว่ากินได้จ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาบอกส่ำนี่ล่ะค่ะ ว่ากินได้เนาะจ้ะเนาะ เห็ดขอนขาวหอมห่วยๆ จ้า